สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่น ว่ามีอายทั้งหมดกี่ดวง มีอายทั้งหมดกี่ดวงนะครับผมก็ไม่รู้ โอ้โห ลบแป๊บ ขอทำปกคลิปสักแป๊บหนึ่ง30 นาทีคงได้ โอเคทำปกคลิปเสร็จเรียบร้อย งั้นก็ไปลุย เดี๋ยวเราจะเก็บไปด้วยนะครับ เก็บถุงเงินอนามัยดูเด็ก แต่ผมไม่ได้เอาเพลงเข้ามานะครับ เพราะผมขี้เกียจ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เพลงเดี๋ยวผมเอาเข้ามาให้ ทดเล่นโหมดไม่มีผีนะครับ มาเก็บอายหนึ่งดวงแล้ว เลื่อยมีไหมไม่มีเลื่อย ไม่มีเลื่อยด้วยว่ะ อายมีเท่าไหร่ ตรงนี้ไม่มี ปกติจำได้ตรงนั้นจะมีนะครับ นี่ตรงนี้มีอาย แล้วก็จะเล่นไปด้วยนะครับ ในนี้มันก็มีอาย ตอนนี้เราได้3ดวงแล้ว <coughs> นี่5ดวงแล้วอะ อายมี5แล้ว ในนี้ก็ไม่มีอะไรเลย มันจะมี7ถุงหรือเปล่า ไม่ใช่ มี6ถุงเอง น้อยนิดเดียว ไปกันครับขึ้นไป <coughs> ไปหาไอซ์ต่อละกัน ทำไมมันไม่ค่อยมีอายเนี่ย ในนี้มันจะมีอายอยู่ ปิ้นภาพ ถามว่านับไหมก็นับแล้วกัน เดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่ามันก็เป็นอายนะครับพี่ อย่างเงี้ย เลยบอกว่าอายนี่ได้อายแล้ว ตอนนี้มี6อัน ตรงนี้ไม่มีอาย <coughs> ทำไมอายเยอะจังเลยเนี่ย ไปหาอายต่อก็ดีกว่า นี่ไงเจอแล้ว นี่ก็อีกอันนึง ตอนนี้เราได้8แล้ว ถือว่าเยอะมาก เก็บตู้ด้วย ทุกอย่างเราจะค้นให้หมดใช่ไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขึ้นไปบนนี้ก่อน นี่มันก็จะมีอายงูอยู่ตรงนี้ <coughs> ทำไมอายมันน้อยจังเลยวะ อายน้อยมาก อายอีกหนึ่งดวง หั่นตู้ไปเลย ทำไมไม่พังประตูเลย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแป๊บนึงมือลื่น ได้ชั้นกลางอีก ไป เราไปหาอายกันต่อ ตรงนี้มันจำได้มันจะมีอายไม่ใช่เหรอ ตรงนี้ก็มี นี่มีถุงด้วย แค่นี้เราก็รวยแล้ว ในนี้ไม่มี ทำไมอายมันดูน้อยๆ เนี่ย ในนี้ไม่มี นี่ตรงนี้ 12 แล้ว ถุงไปด้วย 12 12 ทำไมห้องนี้มันน้อยจังเลยเนี่ย น้อยกว่าไอ้ห้องข้างบนอีก ข้างบนมีไหมข้างบนอ่ะ ไอ้มันจะมีจุดดำๆ โอ้ย ผมกลับมาแล้ว เป็นไงบ้าง อาย 13 ดวงแล้ว 14 ดวง ทีนี้แล้วก็หาต่อ ผมว่าน่าจะหมดแล้วอ่ะ โอเค คงหมดแล้วมั้ง ไป ไปกันดีกว่า วิ่งเลย วิ่ง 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 โอเค โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย